ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดบุรีรัมย์ขอเสนอ สาระความรู้ด้านกฎหมาย เรื่อง การประกันตัวโดยมีผู้กำกับดูแล ผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราว คือใคร ผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราว คือผู้ที่ศาลแต่งตั้งให้เป็นผู้สอดส่องดูแล รับรายงานตัวหรือให้คำปรึกษาผู้ถูกปล่อยชั่วคราว เพื่อป้องกันการหลบหนี หรือภัยอันตราย หรือความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างที่จำเลยหรือผู้ต้องหาได้รับการปล่อยชั่วคราว ศาลจะตั้งผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราวในกรณีต่อไปนี้ เมื่อศาลมีคำสั่งให้ปล่อยชั่วคราวโดยกำหนดเงื่อนไขให้ปฏิบัติเพื่อป้องกัน 1. การหลบหนี 2. ภัยอันตราย 3. ความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นตามมาตรา 108 วรรค 3 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ใครบ้างที่ไม่อาจเป็นผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราวได้ 1. เจ้าพนักงานผู้ซึ่งมีอำนาจหน้าที่โดยตรงในการดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราว 2. ผู้ประกัน 3. บุคคลซึ่งเป็นหลักประกัน 4. บุคคลซึ่งเป็นเจ้าของหลักประกันในการขอปล่อยชั่วคราว 5. บุคคลที่ประกอบอาชีพหรือหารายได้จากงานที่มีลักษณะเป็นปฏิปักษ์หรืออาจมีผลประโยชน์กับการปฏิบัติหน้าที่ตามที่ศาลมอบหมาย สิทธิและหน้าที่ผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราว ผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราว มีสิทธิได้รับค่าตอบแทนและค่าใช้จ่าย เว้นแต่ผู้ถูกปล่อยชั่วคราวหลบหนี หรือไปก่อภัยอันตราย หรือความเสียหายขึ้น โดยผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราวมิได้ปฏิบัติหน้าที่ตามสมควรแก่กรณี หากผู้ถูกปล่อยชั่วคราวภายใต้ผู้กำกับดูแลเป็นผู้ยากไร้ และไม่มีค่าพาหนะสำหรับการเดินทางไปศาลหรือเพื่อปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ศาลกำหนด ศาลอาจสั่งให้จ่ายค่าพาหนะให้แก่ผู้ถูกปล่อยชั่วคราวได้ตามความจำเป็น หน้าที่ที่ศาลอาจกำหนดให้ผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราว ประกอบด้วย 1. หน้าที่ในการสอดส่องดูแล 2. หน้าที่รับรายงานตัวผู้ถูกปล่อยชั่วคราว 3. หน้าที่ให้คำปรึกษา ผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราวได้รับมอบหมายให้สอดส่องดูแล จะต้องคอยกำชับหรือตักเตือนให้ผู้ถูกปล่อยชั่วคราวปฏิบัติตามเงื่อนไขของศาลอย่างเคร่งครัด คอยสอดส่องพฤติกรรมของผู้ถูกปล่อยชั่วคราวว่าปฏิบัติตามเงื่อนไขของศาลหรือไม่ และรายงานให้ศาลทราบพฤติกรรมอันสงสัยว่าเป็นการผิดเงื่อนไข ผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราวได้รับมอบหมายให้รับรายงานตัว จะต้องเป็นผู้รับรายงานตัวผู้ถูกปล่อยชั่วคราวตามกำหนดนัดแทนศาล และรายงานให้ศาลทราบโดยเร็วหากผู้ถูกปล่อยชั่วคราวไม่มารายงานตัวตามกำหนด ผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราวได้รับมอบหมายให้ให้คำปรึกษา ต้องให้คำปรึกษาเป็นรายครั้ง และรายงานให้ศาลทราบโดยเร็วหากการให้คำปรึกษาครั้งใดไม่มีความก้าวหน้า หรือผู้ถูกปล่อยชั่วคราวมีแนวโน้มที่จะหลบหนี กระทำความผิด หรือก่อเหตุร้าย ศาลฎีกาหรือศาลชั้นอุทธรณ์จะมีคำสั่งตั้งผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราวได้หรือไม่ หากศาลฎีกาหรือศาลชั้นอุทธรณ์มีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว อาจมีคำสั่งแต่งตั้งผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราวก็ได้ ในกรณีนี้ศาลชั้นต้นจะกำหนดตัวผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราวและดำเนินการที่เกี่ยวข้องต่อไป ผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราวมีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนเมื่อใด ผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราวมีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนเมื่อปฏิบัติหน้าที่จนเสร็จสิ้นหรือได้ปฏิบัติหน้าที่ตามสมควรแก่กรณีแม้ผู้ถูกปล่อยชั่วคราวหลบหนีหรือไปก่อภัยอันตรายหรือความเสียหายขึ้น โดยได้รับค่าตอบแทนดังต่อไปนี้ ผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราวที่มีหน้าที่ให้คำปรึกษา เมื่อเสร็จสิ้นการปฏิบัติหน้าที่ให้คำปรึกษาเป็นรายครั้ง ครั้งละ 2,000 บาท รวมแล้วไม่เกิน 30,000 บาท ผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราวที่มีหน้าที่ในการรับรายงานตัว ได้รับค่าตอบแทนไม่น้อยกว่า 2,000 บาท และไม่เกิน 5,000 บาท ผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราวที่มีหน้าที่ในการสอดส่องดูแล ไม่ว่าจะมีหน้าที่รับรายงานตัวด้วยหรือไม่ มีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนไม่น้อยกว่า 2,000 บาท และไม่เกิน 10,000 บาท ผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราวจะได้รับค่าตอบแทนเมื่อปฏิบัติหน้าที่เสร็จสิ้น หรือเมื่อไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้เนื่องจากศาลยกเลิกคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว โดยผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราวต้องยื่นคำร้องขอรับค่าตอบแทนและค่าใช้จ่ายภายใน 30 วัน นับแต่วันที่เสร็จสิ้นการปฏิบัติหน้าที่ หรือวันที่รับแจ้งจากศาล ผู้ถูกปล่อยชั่วคราวที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลซึ่งเป็นผู้ยากไร้ และไม่มีค่าพาหนะสำหรับการเดินทางไปศาล หรือปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ศาลกำหนด 1. กรณีที่มีที่พักอาศัยอยู่ในเขตอำนาจศาลหรือในเขตจังหวัดเดียวกันกับสถานที่ที่ศาลกำหนดให้ไป มีสิทธิ์ได้รับค่าพาหนะไม่เกินครั้งละ 300 บาท เว้นแต่มีเหตุจำเป็นอย่างอื่น ศาลอาจกำหนดค่าพาหนะสูงกว่าอัตราดังกล่าวก็ได้ 2. กรณีที่มีที่พักอาศัยอยู่นอกเขตอำนาจศาลหรือคนละจังหวัดกับสถานที่ที่ศาลกำหนดให้ไป มีสิทธิ์ได้รับค่าพาหนะไม่เกินครั้งละ 500 บาท เว้นแต่มีเหตุจำเป็นอย่างยิ่ง ศาลอาจกำหนดค่าพาหนะสูงกว่าอัตราดังกล่าวก็ได้ โดยมีสิทธิ์ขอเบิกค่าพาหนะได้ทันทีที่เดินทางไปศาลหรือสถานที่ที่ศาลกำหนด ให้ยื่นคำร้องต่อศาลชั้นต้นที่ออกหมายปล่อยหรือศาลที่เดินทางไปถึง แต่ต้องไม่เกินระยะเวลา 30 วันนับแต่การปล่อยชั่วคราวสิ้นสุด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มงานบริการประชาชนและประชาสัมพันธ์ ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดบุรีรัมย์ สวัสดีค่ะ